ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mooyor YB วันนี้เราก็อยู่กันในเกม PEAK ครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิป moment เล็กๆน้อยๆหลังจากปีนเขาเสร็จ หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
แล้วเกิดอะไรต่อ อ๋อแล้วก็ลูปแล้วเราก็ไป่ฆ่าตัวตาย
เกิดใหม
แต่งตัวดิเฮีย
โอ้ย
กูได้หน้าโจรสลัดมาแล้วก็ปากยิ้มโง่
ทำไมได้หน้ามาด้วยอ่ะ
ๆเทพไง <laughs> เท่ไหมมันจะเท่ไหม
ไปส่องกระจกดีกว่า <laughs>
ถ่ายเลย
เอ้ยมันมันใส่แบทให้ดูเลย
<laughs> ใช่เหรอเออว่าต้องสะพายกระเป๋าสะพาย
เออดูบนเสื้อมันดิ
เฮ้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
โคตรเท่ <laughs>
<laughs> โทรศัพท์ไหมถือโทรศัพท์ <laughs> ถือพาสปอร์ตไอ้เหี้ย เกมแม่งมันดีว่ะ
แม่งได้แบทเหมือนกันเลยไอ้เฮีย ไอ้ตังมีโจรสลัดมึงมีบวกพอหมด ส่วนกู มีอะไรไม่รู้ไม่เห็น
ได้ไม่เหมือนกันเหรอ
ได้เหมือนกันไหม
เฮ้ย หมด หมดพ่อหมด เฮ้ยเนี่ยเมื่อกี้หมวกอะไรอ่ะอันน้อยๆอ่ะ เฮ้ย
หมดธรรมดาไอ้ไฟ
เท่ยัง
<laughs> มีด้วยเหรอวะ
มันเป็นสีนั้นอ่ะ
ไม่มีไอ้เฮียกูไม่มี
ทำไมมึงไม่มีอะกูมีนะ
อ๋อมันเป็นที่ชุดยีนมึงเปลี่ยนชุดแล้วมันสีมันเปลี่ยนเป็นสีหมวกอะ
อ๋อเหรอ
มันคือหมวกเริ่มต้นยีนสีมันเปลี่ยนให้
อยู่ไหนวะ
มึงก็ลองใช้ดิ
อ๋อ
น่ะมาบอกไม่มีมาบอกไม่มี
เอาไม่รู
ควาย้โง่ปะวะ
ขอโทษได้ไหมอ่ะโอ้ย
มึงโง่ปะวะ
โอ้โหตัดไปแล้ว
ฮะ
ดิเฮีย <laughs> โอ้ย
เฮ้ยคอนจูเนียร์ตกไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย จริงใช่นะดิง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 จริงใช่นะดิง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 
โอ้กดผิด
นว่าชีวิต นว่าชีเดเด
เนี่ยเพเดแล้วกระโดดดิจนเนี่ย
เออ
<laughs>
ยิน ไต่ไปเลยยิน ไต่ตรงนี้ ไต่ตรงนี้
ทำได้ไงอ่ะ ติ้งเหรอ <laughs> แขนมึงเบี้ยว <laughs> ทำไมแขนมึงหักอ่ะจูเนียร์
แขนกูหักเหี้ยเลยธรรมดา
มันเบี้ยวเนี่ยมันไม่ธรรมดา
มันเปรี้ยวตรงไหน
ไอ้ตั้งดูดิ
นะ
แขนจูเนียร์เบี้ยวอ่ะ นี่แขนไอ้ตั้งก็ธรรมดาแขนมึงก็เบี้ยวจูเนียร์
ยังจะมึงเบี้ยวอยู่เนี่ย
แขนกูปกติ
ไม
ไอ้เหี้ย่เบี้ยว
มันหักเลยอ่ะ <laughs> คนปกติไม่ทำแบบนี้จูเนียร์
ไอ้เหี้ย ที่ที่กูเห็นปกติอ่ะ
เนี่ยจูเนียร์ดู
แม่ไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันทำไมวะ ฮะเฮ้ย มันยังไง
<laughs> แขนเบี้ยวเอ้ย
ไอ้ยีนไม่น่าเลยยีนพลาดละ
อะไรวะ
มีแบทเฮลปิงปองไปด้วย
โอ้โหไปเอาใหม่เลย
โอ้
ไม่ไม่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อีกแล้วสองสามวันค่อยมาเล่นไอ้เหี้ย
แม่งโคตรเท่เลยอืม <laughs> กดพร้อมกันดิลองกดพร้อมกันดิ กดโนโนกดโนโน ใครนับอ่ะจูเนียร์นับดิ
โอ้คืออันไหนเนี่ย
โนโนคืออันล่างขวา
สาม สอง หนึ่ง ไม่เท่าไม่ทันไม่ทันเลย เอาสามสองหนึ่ง
เราจีอีนะเราไออี
เออมีมึงไม่พร้อมเหรอคนนับไม่พร้อม
คุยคุยคุย มันดีเลยสัตว์
<laughs>
เอาสามสองหนึ่ง
อันนี้ตังไม่พร้อมแล้ว
สามสองหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยมึงอ่ะมึงมึงเลยมึงเลยไปเลย สามสองหนึ่ง
พร้อมยังวะ
ยัง
มันเหมือนฟ้องนะว่า
สามสองหนึ่ง
เร็ว
เฮ้ย
มึงเร็วอะ
กลับไปกับพี่ไหม สามสองหนึ่ง
โอ้ย
สามสองหนึ่ง
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหพอพอเลย พอเลย ไม่ทำอย่างนี้ก็พอเลย
ก็เอาทำเหี้ยอะไรสัตว์
มันจะเป็นทำไม
เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
โอ้
เท่ไหมกูเท่ไหม
โว้ยเหี้ย ทำเหี้ยดูหน้ากูเลยสัตว์
เฮ้ย
เย็น
โอชิป
ฮะ โอ้ยโอ้ย
หายตัว